ไอ้เหี้ยเก็บตั้งนานออกให้หน่อยเถอะ เก็บเป็นปีนะพี่ ครึ่งปีครึ่งปี โอเค เนี่ยต้องออกแล้วปะ เนี่ย โดดขึ้นไปเจอเพื่อน ปึ๊บนี่ไง มา มา ไม่ได้เจอภาพนี้โคตรนาน ไป สายมัดเฮ้ยเฮ้ย คาตาคุริ เดี๋ยวก่อนไม่เอาไม่เอาตัวอื่นไม่เอาตัวอื่น สายวิ่งก็ได้สายวิ่งมาโอเค โอเคพอ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush หลังจากที่ผมห่างหายไป กับเกมนี้ประมาณ สี่ห้า เดือนผมก็กลับมาแล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วก็ติดเรื่องมหาลัยเข้าเรียนด้วยเออ มาแล้วเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็คือมันมีตัวใหม่เข้ามาชื่อว่า Rob Lucci ซึ่งผมอยากได้มากมันเป็นวิ่งหมัด ที่เป็นสไตล์ผมอยู่แล้วก็คือฆ่าฆ่าก่อนแล้วดึงธงฆ่าก่อนดึงธงเออซึ่งผม ชอบมากแล้วตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งผิว โอเค มันการันตีที่ สองพันแปดร้อย เพชรซึ่งผมมี สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เม็ดก็คือเอาง่ายก็คือมันพอการันตีอยู่แล้วล่ะ แต่ผมอยากให้มันออกก่อนการันตีไงก็เพราะว่ามันได้เฟสไอตัวเนี้ยเห็นปะ มันได้เฟสห้าสิบ สิบเห็นปะสาม step ซึ่ง ไม่โคตรดีเลยถ้าได้ก่อน การันตีก็คือไม่ต้องยัดเอ่อไอเฟสเนี้ย เฟส สี่ดาวซึ่งผมมีพันเก้าซึ่งก็เหลือๆเฟือเออแค่ทำให้หกดาวมันใช้แค่พันสองผมมีพันเก้าก็คือ เอาไปใช้ตัวหน้าได้เลยถ้าได้ก่อน เออพอเข้าใจใช่ปะ โอเคมา อย่าลีลาและรอช้าเรา เริ่มที่ step แรกกันเลยดีกว่าขอให้ออกก่อน การันตีผมขอแค่นี้พอ ไป เราจะไหลไปยาวๆสุ่มไปยาวๆกันเลยนะ ไม่รีบซึ่งแต่ถ้ามาเป็นอย่างเงี้ยผม <laughs> skip เลย โอเคเราก็ไปต่อที่ step ที่สอง วันนี้เราต้องได้นะสักตัวหนึ่งขอแค่หนึ่งตัวซึ่ง พอเลย เข้าใจปะเออเนี่ย โอ้โห ข้ามเลย ดูดิดวงผม ถ้าทุกคนติดตามผมนะก็คือ ผมแม่งโคตรดวงแบบการันตีเกือบทุกตู้มีแค่นิกะเออแค่นิกะแบบว่าออกก่อนห้าร้อยเพชรซึ่งอันนั้นถือว่าโชคดีชิบหายเลยโคตรดีใจเลยตอนนั้นถ้า ลองไป ดูคลิปเก่าๆได้นะโอเคโลนี้ มีโอกาสได้นะ สายโล่ ไปหนึ่งคาคุไอ้เหี้ย ตกใจฟนแมน โอเคคาคุออกหนึ่งตัวแล้วซึ่ง ขาดอีกกี่ตัววะหกเจ็ดตัวก็จะเวลร้อยซึ่งไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะผมก็เออถ้ามันเวลร้อยก็ ดีไป โอเคคาคุออกมาแล้วหนึ่งตัว ใช้ไปกี่เพชรแล้ววะ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันสุ่มเรื่อยๆเลย สามสองโกบภูทองโอเคมีโอกาสได้ผมขออนุญาตดูก่อนนะ โอ้ฮีน่ามา ออกไหม skip ไปสายวิ่งสายวิ่ง อุซบ อ๋ออุซบ ตกใจหมดนึกว่าจะออกมาละ step ที่อะไรละ step ที่ห้าหรือเปล่า ไปต่อ อุ้ยแต่อุซบนี้น่าเล่นอ่ะเออเดี๋ยวลองปั้นดู โอ้โหกล่องโล้น skip เลย แตก step ที่หกไป เราก็จะไหลไปยาวๆสุ่มไปเรื่อยๆนะ ผมจะ skip รัวๆเลยแล้วกันเผื่อคุณผู้ชมเบื่อด้วย
โล้นเหมือนเดิม ไปต่อ ไม่รู้โลที่ไหนละ ลูฟี่มาตัวเดียว แต่กล่องทอง โอเค ขออนุญาตดูก่อนนะ กล่องทองธงดำทำไมพี่มีธงทองให้ผมอ่ะยี่สิบเจ็ดภูดำไปที่เลยตึง ไม่ ไม่เห็นแม้แต่สี่ดาวอ่ะที่เราอ่ะ โคตรโล้นเลย
ก็แล้วกันถ้าว่างแล้วปั้น โอเครอบนี้มากันนะมีกล่องทอง ภูอุ้ย ธงแดงนะ แต่สามสองนะโกบภูทองด้วยมีโอกาสได้ขออนุญาตดูนะครับ บุ๊กชอปเปอร์ อุ้ยออกอีกแล้วเมื่อเจ็ดสิบแล้ว skip เลย โอเคคาคุไว้เจ็ดสิบ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวด้วยนะคาคุเนี่ยถ้ามันเวลร้อยแล้วนะ ไปต่อ เหลือ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เพชรละ โรบินกล่องทองไหมกล่องดำ อุ้ย ภูทองโอ้โหภูดำ skip เลย อุ้ยคา <laughs> คาคุออกแต่ไม่ใช่คาคุร่างใหม่นะเป็นคาคุร่างเก่า ไอ้เชี่ยเอ้ย ไปต่อ มากับโซโลและโรบิน กล่องดำอีกแล้ว อุ้ยแต่ภูอุ้ยอุ้ย อุ้ยภูทองโอเคขออนุญาตดูนะครับ กดรัวๆกดรัวๆ skip เลย สายโล่ ไดมอนด์โจ๊ต เอามาทำไมอะพี่อุ้ยผมยังไม่มีเลยเนี่ย เห็นไหมมันก็จะได้เศษด้วยเออโคตรดีอะผมชอบอันนี้มากเลยอะ ในการได้เศษ มาก skip เลยโลนี้ แตก เหลือ สองพันห้าร้อย เพชร ออกหน่อยเถอะขอกล่องการันตีสัก เนี่ยไม่อยากให้มันต่ำกว่าสอง สองพันเพชรอะเพราะว่าอยาก อี เอ็กซ์ ตัวที่สอง ห้าจุดห้า ปีมีโอกาสมาหลังจากไอ้ ลอรุจิไปใช่ป่ะ ภูทองโอ้ภูดำ Skip ออกมา สายวิ่งสนิกแมน มา เฮ้ย เฮ้ย สายมัดเหรอ ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย มันดิ้น มันดิ้น อ๋อ ราชา วันพันแมน โอ้ย เวลอัพ เวลแปดสิบ อุ้ย ตัวนี้ผมก็อยากเล่นนะ แต่มันไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าดิ ไปต่อ โหลดที่เท่าไหร่แล้ว เหลือ สองพันห้าร้อย เพชรละ อย่าต่ำกว่า สองพัน เถอะ ขอก่อน การันตีนะ เนี่ย โลนี้เลย โลนี้เลยได้ปะล่ะ ธงแดง ยี่สิบเจ็ด ภูทอง ภูแดง ขาคุก็ได้ เฮ้ย สายมัด เอา เอา สายมัดแต่ไม่มี ใครอะ มึงใครเนี่ย <laughs> มึงยังมีในเกมด้วยเหรอตอนเนี้ย <laughs> แล้วผมยังไม่มีด้วยนะ โอ้โห ฆ่าพี่ชาย ลูฟี่ไป ผมรังเกียจหน้ามันจริงๆเลย สคริปต์เลย โลนี้ไม่มีอะไรมาก ผมก็จะไปยาวๆเลยสุ่มเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชม แฟรงกี้ ชอปเปอร์ กล่องดำ กบยี่สิบเจ็ด ภูทองนะ โอเค คาคุสักตัว ขอแค่คาคุ อุ้ยรอ มาทำไมอะพี่ ผมตันแล้ว เฮ้ย โลที่เท่าไหร่แล้ววะ ผมไม่ได้นับเลยอะ ค่อยไปดูเลยเนาะ เฮ้ย สามสอง ธงทอง ภูทอง โอเค มีโอกาสได้ ผมไม่ได้เจอเพื่อนแบบว่าเพื่อนอยู่บนกอง เอ่อ กองเงินกองทองมานานแล้วนะ อุ้ย มาทำไมเนี่ยพี่ โรบิน อุ้ย คิลเลอร์ ไม่มีแล้วมั้ง โอเค คิลเลอร์เจ็ดสิบ โอเค ไหนอะขอเพื่อนแบบว่าอยู่ อยู่กันครบกลุ่มอะ เออ อยากได้แบบนั้นบ้างอะ อยากมีโมเมนต์แบบคนอื่นบ้าง เนี่ย เอาเลย เอาเลยได้ปะล่ะ เอาเลยได้ปะล่ะ โอ้โห กบที่อะไร กบที่สามสอง โอเค มีโอกาสได้นะ มีโอกาสได้ ถ้าภูทอง โอเค ครบสเต็ป ภูทอง กล่องทอง ธงทอง ทุกอย่างทอง มึงต้องออกให้กูแล้วแหละ มา มา สายวิ่ง สายวิ่ง เฮ้ย เรจู <laughs> สายวิ่งนะ เฮ้ย มีโอกาสได้อีกไหม สักตัว สายโล่ คาคุแน่เลยว่ะผมว่า นั่นไงว่าละ แปดสิบแล้ววะ ได้เล่นละ คาคุ ผมได้รีวิวละ แปดสิบไป อุ้ยแต่ธงทองภูทองแม่งไม่ออกนะ โชค โชคร้ายจัดผมนี่ เหลือ สองพันสองร้อย เพชร โอเค โซโลแฟงกี้ โอเค กล่องทองนะ ธงทองนะ โอเค สองโลติดว่ะ สามสองป่ะ โอ้ สิบสี่ โก้สิบสี่ แต่มีโอกาสได้ ถ้าภูทอง โอเค มีโอกาสได้นะ ไป ไป สักตัวพี่ ขอแค่สักตัวสายหมัด โอ้โห มาทำไมอะ อุ้ย ชอปเปอร์ มาทำไมอ่ะ เหลือ สองพันสองร้อย เฮ้ย ขอได้ก่อน เฮ้ย
A few moments later.
ไป มากับเพื่อน โรบิน ของดำ ธงทอง สามสอง จี อาร์ โอเค มีโอกาสได้นะ โดดขึ้นมา ไม่เจอเพื่อน อยู่คนเดียว ดึงเข้าไป ปัก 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 ออก สายวิ่งสเน็กแมน ตัวต่อไปนี่แหละ สายวิ่งสเน็กแมน เอายังอีก โอ้ สายโล่ ตกใจ คาคุอีกแล้ว โคตรดึงเลดอ่ะ จริงๆเลยคาคุ แต่ตัวมันน่าเล่นมากเลย มันท่ามีท่าควงๆด้วย ผม <laughs> อยากลองเล่นดู เวลแปดห้าราคาอีกสามตัวเวลร้อย โอเค ขาดคาคุอีกสามตัว เฮ้ย โอ้ธงดำ สคริปต์ ไม่ออกเลย หรือหนึ่งพันเจ็ดร้อยเพชร อยากการันตีเถอะนะ โอเค กล่องทอง ธงแดง โอเค สามสองป่ะ ยี่สิบเจ็ด ภูทอง โอเค มีโอกาสได้นะ ปักไป ไปยาวๆ เฮ้ย ไคโดมา เฮ้ย เฮ้ย เอาจัด เวลเจ็ดสิบ เวลเก้าสิบ โอเค ไคโดอยากให้เวลร้อยอ่ะ ขออีกสองตัวได้ปะล่ะ ขาคู่ได้ แล้วก็ไอ้ <laughs> ตัวหลักอ่ะ ตัวหลัก ตัวหลักไม่ได้จะออก สคริปต์เลย โลนี้ เกลือ เฮ้ยบัตรดำบัตรดำไปทำอะไรได้เอ่ย น่าจะมีตู้ของบัตรดำหรือเปล่า skip เลย อือหือ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูบัตรดำก่อนนะ บัตรดำมันไปสุ่มตู้ไหนอะ ตู้นี้เหรอ เอามาทำไมอะบัตรดำ ช่างมันไปต่อ เหลือหนึ่งพันห้าร้อยเพชรไอ้เหี้ยเก็บตั้งนานออกให้หน่อยเถอะ เก็บเป็นปีนะพี่ ครึ่งปีครึ่งปี โอเค เนี่ยต้องออกแล้วปะ เนี่ย โดดขึ้นไปเจอเพื่อน พึบนี่ไง มา มา ไม่ได้เจอภาพนี้โคตรนาน ไป สายมาดเฮ้ย เฮ้ย คาตาคุริ เดี๋ยวก่อนไม่เอาไม่เอาตัวอื่นไม่เอาตัวอื่น สายวิ่ง สายวิ่งเน็กแมน สายวิ่ง ฮึบสายวิ่ง มึงอีกแล้วลีจู เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสได้สายวิ่งมาโอเค โอเคพอพอแล้วเราพอแล้วโอเค เราได้มาก่อนการันตี โอเคเราเลิกเราพอแค่นี้กัน โอ้ยโอ้ยใจเต้น ไอ้เหี้ยเราเสียไปเท่าไหร่วะ เสียไปประมาณผมมีสามพันหนึ่งร้อยเพชรเสียประมาณ พัน ห้าร้อยสองพันสามพันประมาณพันหกร้อยเพชร หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม เว้ยหกแปด กล่องการันตี ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่คาคุผมไม่ร้อยว่ะไปต่อดีป่าวะ ไม่เอาไม่เอาพอละพอละคาคุไม่ร้อยเดี๋ยวค่อยยัดก็ได้ถ้าถ้าจะเล่น เพราะเศษผมน่าจะเหลือโอเคเหลือพันห้าร้อยเพชรซึ่งผมจะเอาไปเก็บไว้ที่ ห้าจุดห้า ปีตัวที่สองซึ่งขอภาวนาผมอยากได้เป็นตัวหนวดดำหรือเป็นแชงค์ วี สอง ที่ใช้เทวหาสันของโรเจอร์ ซึ่งขอให้เข้ามาในเกม แต่อยากได้หนวดดำมากกว่าเพราะแชงค์ผมมี <laughs> มีสองตัวแล้วดูดิ โอเคแต่ว่า โอเคเลย โอ้ยดีใจชิบหายเฮียก่อนการันตีแล้วมีแบบ เพื่อนทั้งกลุ่มมายืนบนอันนี้ไอ้เหี้ย โอเค เดี๋ยว รอรีวิวได้เลย คือเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้นั่นแหละแล้วก็คาคูด้วย ซึ่งเทกับเหรียญผมจะค่อยมาบอกอีกทีเดี๋ยวผมขออนุญาตไปยัดเวลร้อยก่อนก็ คลิปนี้ก็ ก่อนการันตีได้เสียประมาณพันหกร้อยห้าสิบเพชรประมาณนั้น โอเคประมาณนั้นก็คือเออคุ้มแหละเออ คุ้มชิบหายละที่มันออกก่อนการันตี ไม่รู้ว่าตัวที่สองมันจะสักสองพันห้าร้อย สามพันหรือเปล่า ในการการันตีก็ภาวนาอย่าให้มันมากไปกว่านี้ โอเค ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ผมดีใจมากแล้วก็ผมจะพยายามทำคลิปให้บ่อยๆขึ้น คลิปนี้ก็ เดี๋ยวก็จะถ่ายรีวิวให้ดูเลยก็ ก็ขอบคุณมากสำหรับในคลิปนี้ โอเค ดีใจมาก ไม่ได้เล่นนานแล้วได้ตัวมา โอเค มีกำลังใจเล่นเยอะขึ้นเลยก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ เฮ้ย ต้องพูดอะไรวะ ก็ลาไปก่อน คลิปนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค ก็ สวัสดีครับคุณผู้ชม อย่าลืมผมนะ เจอกัน